นะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ
หมักเมาหรือว่า หมักเมา
ทุกอย่างเราก็เริ่ม
เริ่มมืดแล้ว
เข้าสู่สภาวะสุขสงบนะฮะคือเหมือนเหมือนตลาดนัดจตุจักรเป็นของเราสองคนนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวโอ้โหนี่มาแบบยักษ์เขียวกันกันแบบว่าไลฟ์กันนิดนึงนะฮะนี่เราก็เอ่อเดินไปพูดกันไปนะครับนะผมปารณชาตกุลนะครับก็เป็นคนสอนต้นไม้มาสิบกว่าปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนเห็นต้นไม้ที่สวยงามที่เจ๋งที่ดีเหมือนอย่างที่เราเห็นกันนะครับแล้ววันนี้เรามากับน้องยักษ์คิ้วอีกคนนึงนะครับ
ค่ะชื่อมิมพิมมาดาค่ะวันนี้จะมาเป็นยักษ์คิ้วนะคะ
ยักยักษ์คิ้วเฉยๆหรือยักษ์ยักษ์ไม่คิ้วใช่ป่ะ
ยักษ์คิ้วเฉยๆไม่คิ้ว
ไม่คิ้วโอเคฮะนะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับก็ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับส่วนมากก็จะเป็นตลาดต้นไม้กันนะครับแต่ในช่วงโควิดเนี่ยต้องใส่
เบสคิ้ว
เออใส่เฟซชิลด์กันเงี้ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเวลากันนิดหน่อยปกติเนี่ยวันอังคารก็จะเริ่มกันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะครับตอนนี้ก็อืมปรับเวลานะครับตอนนี้ก็เป็นสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับตอนนี้เราก็
ห้าทุ่ม
เออมาอยู่กันตอนกลางคืนแล้วเราจะรีบดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับอ่า ส่วนวันพุธวันพฤหัสก็เปิดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าปิดหกโมงเย็นนะครับก็จะปิดเร็วกันนิดนึงนะฮะน้องยักษ์คิ้วปลูกปลูกต้นไม้บ้างไหมฮะ
ไม่ปลูกค่ะ
ไม่ปลูกเลยวันนี้ได้ติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนนะค้รับเอ่อหลายๆคนก็จะมาช้อปปิ้งกันจตุจักรนะครับซื้อเอ่อต้นไม้เล็กๆนะครับต้นไม้ประดับต้นไม้ใน
<laughs> ได ค่ะ
ใน ในบ้านนะครับในอาคารอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเอ่อจตุจักรเนี่ยก็ยังมีมุมของต้นไม้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวจะค่อยๆพากันดูทีละต้นมีอะไรน่าสนใจบ้างโอ้ยเอานี่เลย
ได้
นี่
ต้นอะไรคะ
โอ้โหมานี่มานี่เลยนี่เลยนี่เลยน้องยักษ์คิ้วมาดูนี่นี่ต้นนี้ฮะ
มะนาวโห
มะนาวโหใช่ไหมโอ้ยรู้ได้ไงรู้จักด้วย
<laughs>
มีป้ายใช่ไหมฮะนี่ฮะให้ให้ดูให้ดูมีผลนี่เห็นไหมฮะ นะครับมีผล ต้นหนามแดงหรือต้นมะนาวโหนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ไทยๆนะแล้วก็ปลูกกันมานานแล้วโอ้ยนี่พี่ยักษ์เขียวเจอต้นเจ๋งๆอีกแล้ว
ต้นอะไรคะ
นี่ข้างหลังนี่หันมา แล้วมีเราอยู่ในเฟรมด้วยเห็นไหมฮะนี่ต้นข้างหลังปึ๊บนี่เราแพนขึ้นไปปึ๊บ
ไหน กันเกลา
กันเกาโอ้ยเก่งมากน้องยักษ์คิ้วคราวนี้รู้จักต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามีป้ายบอกทุกต้นเลยนะฮะ
ไม่ไม่บอก
อ้าวให้ให้ดูชัดๆนะฮะต้นกันเกลาเนี่ยจริงๆเป็นต้นไม้ที่ทรงสวยมากนะครับอ่ะ
อืม
เนื้อไม้เนี่ยแข็งนะใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ใช้อะไรก็ได้แล้วเจ๋งตรงที่เนื้อไม้เป็นสีขาว
ค่ะ อืม
สีอ่อนมากๆสีขาวแล้วทรงสวยมากแล้วก็เป็นต้นไม้ที่อยู่กับพวกป่าบุงป่าทามที่มันจะมีน้ำท่วมในฤดูน้ำและน้ำแล้ง น้ำแห้งในฤดูแล้งนะครับแล้วก็ อดทนดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นที่นิยมปลูก แต่ว่าปลูกเล็กๆเนี่ยต้องดูแลเขานิดนึงนะครับนะปราบเซียนนิดหน่อยตอนเล็กๆนะครับต้นขนาดนี้ซื้อได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไปขุดจากป่าไหนมาเพราะดูลักษณะแล้วเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมไม้ขุดล้อมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่ยักษ์เขียวจะพาไปดูอุตสาหกรรมไม้ขุดล้อมนะเออ
ค่ะ เขียว
ข้างข้างหลังตอนนี้มีอีกต้นหนึ่งฮะ
ค่ะ
ที่น่าสนใจนะครับ
ต้นอะไรคะ
นี่เอ่อชื่อทางการค้าชื่อตลาดเขาเรียกว่ากระดิ่งนางฟ้าน้องเคยได้ยินปะ
กระดิ่งนางฟ้า ได้ยิน
เหรอได้ยินจากไหน
กระดิ่งนางฟ้าเหรอ
เออ
เคยได้ยินเคยได้ยินแบบตอนเขาปลูกต้นไม้อะไร
สมัยสมัยเด็กๆมีแต่ปลากระดี่นางฟ้า
ไม่เคยได้ยินกระดิ่งนางฟ้า
อันนี้ จริงว่าเอออันนี้อันนี้เขาตั้งตั้งชื่อใหม่ชื่อเดิมๆของมันจริงๆคือต้นไคร้ย้อย ซึ่งไอ้ต้นเนี้ยอ่ะอ่ะเคย
อ่าอ่าอ่า รู้จักรู้จัก
ใช่ใช่ เออ พี่ยักษ์เขียวเคยพาน้องยักษ์คิ้วไปดูมาแล้วในป่า
ใช่ค่ะ
นะครับไอ้ต้นเนี้ยอยู่ริมน้ำตกเลยนะแล้วก็แช่น้ำรากเกาะหินอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ดอกสวยงามครับทรงต้นก็สวยงามออกกิ่งตั้งฉากกับลำต้นเลยต้นนี้น่าซื้อน่าปลูกนะฮะอีกต้นหนึ่งที่พี่ยักษ์เขียวจะแนะนำ
ค่ะ อ่า
น้องยักษ์คิ้ว นี่ต้น
อ่านี่พี่ยายเขียวว่าสรุปต้นนี้คือต้นอะไรคะ
หมากเม่า หมากเม่าไง
หมักเมาหรือว่า หมักเมา
เออ เม่าหมากเม่าหมากเมา
ของเราคือต้นอะไรคะ
น่าจะเป็นสำเนียงแต่ละภูมิภาคมั้งฮะน้องยักษ์คิ้ว
ค่ะค่ะ
อันนี้แต่เอาจริงๆคือหมากเม่านี่คือมะเม่าเออคือคือมะเม่า
หมักเมา
ผลมันมีผลเล็กๆเนี่ยเอาไปทำไวน์ก็ได้
อ่า
เอ อเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ก็น่าน่าสนใจอยู่นะครับ
ค่ะ
นะไปเดี๋ยวเราค่อยๆไปไปกันต่อ
แล้ววันนี้ตกลงเรามาทำอะไรวันอังคารที่นี่นะคะตลาดต้นไม้
ทำไมทำไมจะต้องมากันซะดึกดื่น
<laughs> ใช่ใช่ใช่
วันอังคารทำไมไม่มาวันพุธใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าเพราะวันอังคารเนี่ยเป็นวันวันแรกที่เขาเปิดในแต่ละสัปดาห์แล้วก็เป็นวันที่เขาเอา
เพราะว่า
ต้นไม้มาลง
ค่ะ
เป็นวันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ของเจ๋ง
อ๋อเป็นวันแรก ก็ต้องมาวันนี้
ใครเออใครอยากได้ของดีต้นสวยๆ
อืม
นะครับหรือว่าอยากได้เออบางชนิดมันมี ผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่เป็นต้นใหม่ๆบางทีมันหายากเนี่ยก็ต้องมาวันอังคารดิ
ค่ะ อ่าฮะ
มาวันพุธวันพฤหัสก็ไม่เหลืออะไรเออ
ของหมด แล้วโซนนี้ที่เรามาเดินนี่คือแบบเป็นโซนไม้ต้นทั้งหมดเลย
ใช่ไหม ใช่ใช่ครับตรงตรงนี้เป็นเป็นโซนไม้ต้นตั้งแต่ประตูสองยาวจนถึงประตูสามเนี่ยเป็นไม้ต้นขายไม้ต้นเน้นไม้ต้นเลยฮะนะครับในโซนอื่นก็จะเป็นไม้เล็กลงไปตรงนี้ตรงนี้
ต้นอะไร
สี
ต้นอะไร
นี่คือจันผา
อ๋อฮะ
นะฮะ จันผาไอ้ต้นต้นนี้เนี่ยนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆตรงนี้เนี่ย นี่เลยฮะน้องยักษ์คิ้วนี่คือต้นจันผา
จันขาว
ซึ่งซึ่งจันผาเนี่ย มันทนแล้งมากเลยนะ
ค่ะ
ทนแล้งแล้วก็ ปลูกง่ายนะขอให้อยู่แล้งๆเนี่ยดูตุ้มดินข้างล่างที่เขาเตรียมมา
ส่วนมากมันขึ้นที่ไหน
นิดเดียวเองอ่ะ เออขึ้นอยู่ตามภูภูเขาหินปูนตามอะไรพวกนี้ขึ้นขึ้นได้หมดเลยนะฮะแล้วก็มันเป็นไม้สวยนะถ้าปลูกแล้วแบบทรงมันเด่นอ่ะคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อไป
ตาม ภูเขา
เยอะๆไปปลูกเป็นแมสแมสฟูๆนี่ไม่ต้อง
คือปลูกต้นเดี่ยวได้เลย
นะครับ ต้นเดี่ยวแบบเท่เลย เท่เลยอยู่กลางสวนกลางอะไรเนี่ยเท่เลยนะฮะเพียงแต่ว่าเวลาเราปลูกพวกนี้เราก็ต้องดูว่าต้นอื่นที่มาประกอบกับเขาอะต้องการสภาพแวดล้อมให้มันเหมือนเหมือนกันแล้วได้ไม่ต้องแบบว่ากังวลดูแลกันเยอะ
ค่ะ
นะครับโอ้นี่ลำดวนลำดวนหันไปดูแผนกล้องไปดูนิดนึงฮะ
ด้วย
ตึ๊บ นี่ฮะลำดวนต้นใหญ่เลย
สวยมาก
นะครับเออ ลำดวนน้องยักษ์คิ้วเคยใช้ไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยสเก็ตลำดวน
อืม พวกพวกพวกลำดวนกับพวกบุญนาคเนี่ยมันคล้ายๆกันหน้าตามันคล้ายๆกัน
อ๋อคือมันอยู่ตระกูลเดียวกัน
เออมันก็มันก็ไม่เชิงนะแต่ว่าหน้าตามันคล้ายๆกันซึ่งลำดวนกับบุญนาคเนี่ยที่ว่าคล้ายๆกันคือมันเป็นพืชที่มัน ทนร่ม
คนร่มเหมือนกัน
เออทนร่มเหมือนกันถ้าเกิดไปปลูกตากแดดกลางแจ้งเต็มวันเนี่ยนะเจ๊งตายนะครับแต่ว่าถ้าปลูกในคอร์ดกลางอาคารอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยดีใช้ได้ดีเลย
อืม
นะครับเนี่ยจำไว้สเปคใช้เอา อ๋อตอนนี้เอ่อทุกอย่างเราก็เริ่ม
เริ่มมืดแล้ว
เข้าสู่สภาวะสุขสงบนะฮะคือเหมือนเหมือนตลาดนัดจตุจักรเป็นของเราสองคนนะฮะ
อืม <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับแล้วก็ทุกอย่างเริ่มปิดแล้วนะครับตอนสองทุ่มนี่เอง นะครับ ก็เป็นว่าเราก็กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ค่ะยักษ์เขียว
น้องยักษ์คิ้ว เนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่
ไว้มากันใหม่
วันหลังเอ่อสัญญากันว่าตอนพิเศษพิเศษของเรานะที่เรามาคั่นปกติเราจะทำเป็นต้นไม้ตอนละชนิดตอนละชนิดนะครับแล้วมีตอนพิเศษมาคั่นมันเดี๋ยวจะพาเที่ยวตลาดต้นไม้ให้ทั่วๆเลยนะครับว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ในแถวกรุงเทพรอบกรุงเทพเนี่ยมีตลาดต้นไม้อะไรบ้างนะครับ
น่าจะมีอีกเยอะ
basic เออ basic แล้วก็จตุจักร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเออแหล่งไม้ขนาดเล็กนะครับหรือว่าเออแหล่งไม้ ล้อมนะครับจะอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ไว้ดูกันตอนตอนต่อไปแล้วกันน้องคิวจะไปด้วยกันอีกไหม
ค่ะพี่ยักษ์เขียว ไปได้ค่ะพี่ยักษ์เขียว
ไปได้เอ อตอนนี้ก็ตอบไปได้ไปก่อนเธอไม่เคยว่างเลยโอ้โหกว่าจะชวนมาได้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> โอเค
ใช่
นะครับงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
กับรายการอักทำทำท่าสิยักษ์เขียวทำไง
ยักษ์เขียว
เออยักษ์เขียวแล้วครับลากันไปก่อนนะครับเจอกันครับคราวหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ